สวัสดีครับพบกับผมก้องงิงินะครับ วันนี้จะพามาเล่นลูกซอง SPAS-15 นะครับ อีกคลิปหนึ่งนะครับ มาดูกันว่า จะเล่นได้ ขนาดไหนนะ ที่สับไว้เพราะผมใส่ใบเล่กระโหลกแดงนะฮะมันเลย เปลี่ยนอาวุธไวนิดนึง ไม่ใช่มาโคนะ
Chain Killer.
ว่าผมสับ 3-1 เอา
Chain Killer.
อยู่ไหนกันหมด มันน่าจะยิงรัวได้กว่านี้นะสเปซ ยิงรัวเหมือนลูกซองไซก้าแจ๋วเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไอ้สไน หัว สูสีกันมากครับสองทีมตอนนี้ โอ้ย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 
Double kill. Triple
เหมา ดอกนี้พี่เหมา
Chain Killer.
ฉินคิวโร่ แตกไปน้อง ลูกซองแบบ tactical นะ ดีไซน์ทันสมัยแต่ปัจจุบันเลิกผลิตไปแล้วนะฮะ
Chain Stopper. Double kill.
เกิดมาก็หวดกูเลยนะมึง ปึ้ง อุ้ยเอาแม่งไม่ตายวะ เอาลอย เอาลอย ไม่เห็นไม่เห็น รีโหลด เปลี่ยนลูกเสร็จตายเลย แหม โอ้ยใกล้ไป ต้องจัดการ sniper ก่อน sniper นี่รู้สึกว่าอันตรายนะ แม่งยิงเอายิงเอาเลยอ่ะยิงอีกแล้ว โอ้ยิงอีกแล้วคมจัด โอ้ยมดไต่นี่ไงมด ตัวเจ้าปัญหา เฮ้ยโดนสไนเก็บรัวๆเลยวะไม่ไหววะ เปลี่ยนเป็นไซก้าดีไหม โอ้ยสไนอีกแล้ว ยิงวนเป็น10แล้วเนี่ย หลบก่อนมันตายกันแล้ว
Headshot.
ที่จริงมันยิงรัวกว่านี้นะเดี๋ยวนี้ ในเกมมันเหมือนมัน nerf ให้ยิงไม่รัวนะ
Chain headshot. Chain killer.
เอาได้เฉย เอา ไอ้อ้วน ปึ๊บ ไอ้อ้วนตายยังวะ ไอ้อ้วนอยู่ในรู เรียบร้อยอุตส่าห์เห็นเขาก่อน
Double kill.
โดนเก็บอีกแล้ว มาคนเริ่มมากันแล้ว เรียบร้อยเลย บึ้ม
Chain stopper. Double kill. Triple kill. Chain killer.
เอาได้เฉย ยิงหมดทีมก็เลือดเหลือ3เรียบร้อย เกิดไวเหมือนกันนะเนี่ยฮะ บึ้ม เดินยังไงให้คิดเปล่า ถ้ายิงไม่สับนี่รับรอง สู้ใครได้วะ
Headshot.
หัวระเบิด หลบก่อนนั่นไงมันเกิดขึ้นแล้ว
Double kill. Double kill.
ไม่ทัน ชาร์จแม็กไม่ทัน ถ้าสู้จริงสู้ลูกซองซอมบี้ไม่ได้นะ โดนซอมบี้เป่าสมองกระจายเลยแหละ
Mass kill.
ก่อนตายขอแมทคิว สูสีมากเลยสกอร์ เหล่าแม่งเลย
Double kill.
ไส้แตก
Headshot. Chain killer.
อุ้ยแม่งไม่ตายวะโดนทั้งสองนัด โดนสองนัดแม่งยืนเฉยเลย ไม่ทันไม่ทัน เอาใหม่ เฮ้ย
Double kill.
อุ้ยโอ้โห เพิ่งจะเห็น เรียบร้อย
Double kill. Triple kill. Chain killer.
หลบก่อน เลือดเหลือ6โอ้ยสูสีจังวะ อุ้ยอุ้ย
Protection.
เปลี่ยนนิ้วไม่ทันนิ้วพันกัน ปึ๊บ
Protection.
โอ้ยโดนสอย ไอ้เหี้ยยิงก่อน อะไรนะยิงก่อนตายก่อน
Protection.
ยิงยากอยู่นะลูกซองเนี่ย เหมือนมันไม่ค่อยแรง โอ้ยสูสีมาก
Headshot.
ได้
Double kill.
เอาได้ มาดิ เอ้าเชี่ยเอ้ยตัวเดียว ไม่มีใครเก็บมันเลยเหรอ
Helmet protection.
เรียบร้อย ไอ้เหี้ยเอ้ย นำมาตั้งนาน อ้าวจบ เลย
Red team win.
<laughs> ชนะแบบเกรียนๆ